ไง ฉันอิโตชิริน วันนี้เราอยู่ในรายการที่มีชื่อว่าเล่นตามตัวละคร ซึ่งฉันจะมาเล่น อาร์ วี และหวังว่าฉันจะชนะละกันนะ ฉันได้หยิบเป็นตัวละครคิวเลน เปิดมาเราก็ต้องฟาร์มก่อน แต่ทำไมยูเอะถึงห้าวจังเลย ฟาร์ม buff ฟ้าไป ไม่ต้องทำอะไรมากหรอก เพียงแค่ว่า damage late game ของฉัน จะต้องเยอะอย่างมหาศาลแน่นอน เดินแหลบแบบนี้ก็เสร็จฉันสิไวโอเลต ยังไง ฟิกเกอร์ นี่ไง เป็นไปตามแผน อย่าให้ฉันถึง late game แล้วกัน damage ฉันต้องมหาศาลแน่นอน เฮ้ยแรดฉันเห็นนายนะ เพื่อนก็มาเติมหน่อยดิเฮ้ย ต่อไปฉันจะ Object Abyssal Dragon แต่ซูก้ากับ Object Dark Slayer ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยกับการได้ทั้งสองตัวมา แผนซ้อนแผน และนี่จะคือคิวแรกของฉัน ว่ายังไง อาร์ โอ อี ฮะ ขอหน่อยแล้วกันนะสำหรับ shutdown ครั้งนี้ อันนี้เขาเรียกว่าการดันป้อมไม่ใช่ split push แต่ไวโอเลตมาทำไงดีล่ะ ช่วยไม่ได้แฮะ ขอล้วงหน่อยแล้วกันนะ ถึง damage ฉันจะไม่พอก็เถอะ แต่ก็น่าจะได้อยู่ แล้วก็ตายไปซะ ยังไงจะโตโร่ ขอหน่อยแล้วกันนะแก๊ก ช่วยฉันที ดูดสวยมาก ฟันฟรี อุ๊ย มันมี Iron Body นี่หว่า ตัวมันแก้ทางชัด อาดูอินฉันขอถอยก่อนแล้วกันนะ ฉันน่าจะไม่ไหวกับอาดูอินเนื่องจากว่ามีความสามารถดูดเลือดกับเกราะ และ damage ที่ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวและ carry กับ support มันไปไหนวะนั่น ก็มาเติมเลนหน่อยสิ เฮ้อ ระหว่างที่ทุกคนกำลัง fight กัน ฉันได้ทำการล้วง carry ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ได้มา ว่ายังไงจะอ้อย ดูเหมือนได้จะไม่ไหวแฮะ ขอบคุณ ยู เอ ที่มาช่วยแล้วกันนะ Object Abyssal Dragon กัน โอเค เทวนาถเคลียร์เลนเดี๋ยวน่าจะเคลียร์ไหวแหละดูทรง แต่เราเสียป้อมไปแล้วนี่นั่นแหละปัญหาของเรา แต่ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ยังได้ Abyssal Dragon แล้วเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนะเทวนาถ อยู่ไหนกันอาดูอิน ฉันตามหาแกอยู่ ฉันว่าแกต้องอยู่ในพุ่มแน่ๆเลยนะ ใช่ไหม นั่นไง แกอยู่พุ่มด้านบนด้วย คอยใจเย็นดิ จังหวะนี้แหละ เอาเลย รวมตัว หา เอาดิ นี่ ดึงสวยงาม ค่อนข้างเป็นทีมเวิร์กที่ดีเลยทีเดียว แต่ต่อไปนี้ฉันจะโซโล่ เพราะฉันนั้นจะใช้พลังของ Egoist ในการล้วงอ้อย ไอเวรเอ้ยไม่ถึง จะ fight แล้วสินะ อันติมาพอดีขอฟันฟรีหน่อยแล้วกันนะ เอ๊ะ อาร์ อี มาอย่างนั้นเหรอ ขอคิวหน่อยแล้วกัน แล้วก็ปล่อยเลนล่างเนื่องจากว่าเลนล่างคีปสูงนะ แต่ทำไมฉันถึงไม่ได้คิวกันล่ะ น่าสงสัยแฮะ เลือดน้อยแต่ร้อยล้าน ฉันจะล้วง carry เขาเอง ไอเวนน้อยเกือบตาย กูนี่แหละเกือบตาย เทวนัทเองก็เกินไปนะบางทีอ่ะ เก็บควาดคิวตึงไป เพื่อนเลนล่าง เพื่อนเลนล่าง เลนล่าง กลับบ้านก่อน เฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันดันป้อมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์แม่งเลนล่างจะแตกไอ้สัตว์เอ้ย ไปโซนก็อตสเลเยอร์ทีเพื่อน ชิบหายละกู โอกาสเรามาถึงแล้วในการเอาก็อตสเลเยอร์ มาเพื่อนเรามาช่วยกันเอาดีกว่า โซนไว้ก็พอแล้วนะซูก้า แลดมาทำไงดี หายตัวเลยละกันพันนิดแหละ นี่ไง เราได้ก๊อต ฉันเสียก่อเกิด ขอถอยก่อนแล้วกันนะ ขอกลับไปตั้งตัว นี่แหละไอเทมลับของฉัน ดาบสายฟ้ายังไงล่ะ พร้อมกลับไปสวน ไม่มีตัวให้ฆ่าเลย น่าเสียดายจัง ไวโอเลตจ๋าว่าไง มีเคียวเหรอมีเกาะเกิด เกือบตายแล้ว ฉันนั่นแหละเกือบตาย เพื่อนเลล่าง เดี๋ยวฉันไปช่วยนะซูก้า รอสักแป๊บหนึ่ง ฉันกำลังไป เอามันแหละ จังหวะนี้แหละ ฉันล้วงเอง ฟันฟรี ปัง <laughs> ช่างเป็นการร่วมมือที่ดีเลยทีเดียว ย่ำกระหม่อมสวยมากเพื่อน ฉันเข้ามาเติมแล้ว จะกลับไปสวนดีไหม ได้ไวโอเลตแหละ เฉียเอ้ยมันเสียเคียว แต่ฉันตาย สุดท้ายชัยชนะก็มักจะเป็นสิ่งที่สวยงาม และมาพร้อมกับคนที่เท่เสมอ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้ละกันนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกดซับกันด้วย อี พี หน้าอยากให้เป็นตัวละครอะไร ก็บอกกันได้มา ลองทำให้แน่นอน แต่เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่